บ่เสียใจเลย ที่เคยอกหักนะ น้องจะฟ้อนหมอลำเหรอลูกเหรอ
ตดใส่เลย
โอ้ วันนี้ทั้งวันเลย โอ้ เด็กอะไรไม่ยอมกินนมทั้งวันเลยเนี่ย วันนี้กินนมไปกี่ออนแล้วเนี่ย บอกพ่อแล้วพ่อไม่อยู่เนี่ย เออ ไม่กินเลยเหรอ วะ เออ จะร้องเพลงเหรอ จะทำอะไร เนี่ย นี่ทำอะไร วะ ดู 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 จะทำอะไร บอกพ่อเร็ว เฮ้ย วันนี้นอนพ่อจะแอบขโมยเอาอยู่มือไปขาย พ่อขโมยไปขายนะ นะ ฮะ พ่อขอนะ ฮะ ขอได้ไหม ฮะ พ่อขอไปขายได้ไหม เออ เออ โอ้ โอ้ วันนี้ชวนพ่อคุยด้วยเหรอ นั่น มือนี้ห้ามกิน ให้กินนม บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนเลย บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย พ่อหาวิธีป้อนนมต่อแล้ว